สวัสดีครับ อ่า มาแล้วหนึ่งท่าน ปิดกล้องอยู่ วิลาวัน สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านครับ อ่า ตรงเวลาเป๊ะเลยห้าโมงตรงสวัสดีครับ มากี่ท่านละ สองท่านแล้วนะครับ นี่ในห้องมีสองคนนะครับผมเข้าไปทักในกลุ่มกัน มากันได้ยัง เอามากันได้เลย ติดกล้องมืดตื่นมาเลยนะ หน้าอาจารย์มืดไปหน่อยนะ ไม่ปิดปิดไมค์กันหมดเลยเหรอ อันนี้ ผมไม่ปิดเสียงไว้หรือเปล่าเนี่ยทำไม ไม่มีใคร พูดได้สักคนเลยเหรออันอันมูด ask to unmute อ้าว <laughs> มีมีมีใครเห็นผมไหมครับทำไมเงียบกันหมดทั้งปิดกล้องทั้ง
เห็นแล้วค่ะ
โอเคโอเคโอเค อ่าปิดกันเองหรือเปล่าครับหรือว่า หรือว่า ผมไปสั่งปิดหรือเปล่าสามารถ ผมไปกด disable ไมค์หรือเปล่าครับไม่นะ
เปิดได้ค่ะกล้องก็เปิดได้ค่ะ
โอเคครับ โอเคครับอีกท่านหนึ่งครับอีกท่านหนึ่งวิลาวันเปิดได้ไหมครับ ทดสอบเสียง
เปิดได้ค่ะ
โอเคครับโอเคโอเคโอเคครับก็ไม่เป็นไรครับไม่ไม่มีปัญหา เดี๋ยวรออีกสักสองสามคนนะครับเดี๋ยวสองแถวจะออกแล้วครับแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเปิดไฟหน่อยมืดไปนิดนึง อ่ะไม่ไม่เป็นไรแล้วกันนะครับตอนนี้ตอนนี้ดูจากชื่อนะครับก็คือเป็นสุภาพสตรีทั้งสองคนเลยนะ ชื่อพรทิพย์กับวิลาวัณย์เนอะ นะครับ ก็ ตอนนี้นะครับในรุ่นของพวกเราผมขอเรียกว่าอหกสี่นะครับมันเป็นชื่อย่อ ที่มหาวิทยาลัยเราชอบใช้นะครับอหกสี่ ตอนนี้ในรุ่นของพวกเรามีกลุ่มส่วนตัวแล้วใช่ไหมครับ มีมีหรือยังเอ่ย ครับเงียบกริบ อ่า ใหม่ถึงท่านนะครับ สวัสดีครับสมาชิกใหม่นะครับรัชชานนท์นะครับอ่ารัชชานนท์ รัชชานนท์ เขียนถูกป่ะ รัชสังคดี โอเคครับโอเค อ่า ท่านนะครับ ก็เอาละครับวันนี้ที่ผมนัดพวกเรามานะครับก็เพื่อชี้แจงรูปแบบการเรียนการสอนนะครับไม่ต้องกังวลมากนะครับ หลักๆก็คือผมจะ ในแต่ละวันนะครับที่มีการเรียนนะครับ หรือว่ามีการ อัปเดตเนื้อหาใหม่ๆนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะสัปดาห์ละครั้งนะนะเพื่อติดต่อประสานงานเรานะครับแล้วก็ส่งงานนะ อ่ะ เอาล่ะ อ่ะโอเค อ่าผมก็ขอเริ่มเลยกันนะครับตอนนี้ทุกคนได้ยินผมไหมครับทั้งสามท่าน ได้ได้ยินได้ยิน
ได้ยินค่ะ
โอเคครับอ่างั้นงั้นผมขอเริ่มนะครับและถ้าใครไม่ทันยังไงนะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาลงใน YouTube นะครับให้เพื่อนๆได้ดูต่อนะครับหรือพวกเราจะเรคคอร์ดไว้ก็ไม่มีปัญหานะครับผมจะพยายามใช้เวลาให้กระชับที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาและ และซูมเนี่ยของผมมันใช้ได้แค่ทีละครึ่งชั่วโมงนะ สี่สิบนาทีใช่ไหมอ่าโอเคครับอย่างแรกนะครับก็ได้ ได้เจอกันแล้วเมื่อวานทีหนึ่ง นะครับทีนี้มันมันก็คงยังยังยังไม่ได้เจอสดๆนะครับอาจารย์ก็อยากจะ ชี้แจงนิดนึงแล้วกันนะครับเอาละครับเริ่มเลยแล้วกันนะครับอ่ะ อย่างแรกนะครับในแต่ละสัปดาห์ที่มีการเรียนการสอนนะครับก็ตามคาบก็คือจันทร์เช้าใช่ไหมครับจันทร์เช้าเก้าโมง ผมจะ ผมก็จะนำเนื้อหาผมนะครับไปลงใน อ่าเดี๋ยวผมขอแชร์หน้าจอนะครับ เดี๋ยวผมแชร์หน้าจอนะครับ Share screen นะครับเอาละครับตอนนี้นะครับผม อ่ะ ตอนนี้นะครับสิ่งที่จะต้องอยู่คู่กับพวกเราเลยก็คือ เว็บไซต์นะครับ e learning dru dot ac dot th นะครับเว็บไซต์นี้ก็จะเป็นเว็บไซต์หลักนะครับในการเรียนการสอนนะครับ อาจารย์นะครับก็จะ สร้างวิชาไว้นะครับก็คือคณิตศาสตร์วิศวกรรมหนึ่งนะครับซึ่งนักศึกษาก็คงทราบบ้างแล้วนะครับ ครับผม อันนี้คือด้านบนนะครับของ ของข้อแนะนำนะครับต่างๆนะครับรวมทั้งนักศึกษาที่ต้องการติดต่อ ไลน์ ไอ ดี นะครับ สามารถให้ ไลน์ ไอ ดี นี้นะครับแก่ผู้ปกครองก็ได้นะครับถ้าต้องการสอบถามอะไรบางเรื่องนะครับที่ผมสามารถตอบได้นะครับ นะครับมคอสามคืออะไรนะครับเวลานักศึกษาเรียนวิชาอะไรก็ตามเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เป็นประโยชน์กับนักศึกษามากที่สุดนะครับรวมถึงรูปแบบการเรียนการสอนมาเรียนยังไงกันแน่นะครับก็คือคำว่ามคอสามนะครับนักศึกษา ผมได้สร้างมคอสามไว้สองรูปแบบนะครับก็คือไฟล์ พี ดี เอฟ กับไฟล์ที่เป็น Microsoft Word นะครับก็อยากจะให้ดาวน์โหลดเก็บเอาไว้นะครับหรือ เข้ามาดูในช่องทางนี้นะครับได้เสมอนะครับ อันนี้ก็คือช่องทางติดต่อ ไลน์ ไอ ดี นะครับอาจารย์นะครับให้นักศึกษาติดต่อนะครับผ่าน ไลน์ ไอ ดี เท่านั้นนะครับไม่อนุญาตให้โทร นะครับไม่อนุญาตให้โทรเพราะว่า ถึงแม้การโทรเนี่ยมันเป็นอะไรที่สะดวกที่สุดนะครับแต่ว่า อ่ามันมันมันสื่อสารนะครับโดยส่วนใหญ่มักจะมีเอกสารตามมา นักศึกษาอาจจะมีข้อสงสัยในการถามสุดท้ายก็ต้องติดต่อด้วย ไลน์ ไอ ดี นะครับก็แอดผมได้เลยนะครับด้วยความยินดีคุณแอดมาได้เลยนะครับแล้วเวลาทักก็โปรดบอกมาหน่อยว่าหนูเป็นนักศึกษาอหกสี่หนูเป็นนักศึกษาวิศวะไฟฟ้าปีหนึ่งแค่นี้อาจารย์ก็รู้แล้วนะครับหรือจะทักในกลุ่มก็ได้นะครับทักมาส่วนตัวพร้อมตอบนะครับอาจจะไม่ทันทีทันใดแต่ก็ ยังไงก็จะตอบนะครับ เงียบไปนานถามซ้ำนะครับถ่ายรูปที่ ที่อยากจะ ถามนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำการบ้านไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ เขียนใส่กระดาษ เอ สี่ ถ่ายรูปมานะครับ ส่งมานะครับพร้อมตอบนะ ผมไม่เหมือนอาจารย์คนอื่นนะครับที่ ที่สงวนเรื่อง ไลน์นะ <laughs> แปลกเหมือนกันนะครับ ผมสะดวก ไลน์ที่สุดนะครับย้ำนะครับติดต่ออาจารย์ผ่าน ไลน์ ไอ ดี เท่านั้นนะครับ อีกช่องทางหนึ่งนะครับก็คืออีเมลนะครับอีเมลอาจารย์นะครับอีเมลอาจารย์ก็คือ t w s i w at gmail dot com นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ดูนะครับ อ่า นี่คืออีเมลอาจารย์นะครับ t w s i w นะครับ at gmail นะครับ เดี๋ยวขยายตัวให้ใหญ่หน่อย โอเค นี่คืออีเมลของอาจารย์นะครับ t w s i n w at gmail dot com นะครับ ส่วนอีเมลของมหาวิทยาลัยนะครับซึ่งเป็น at dru dot ac dot th เช่นเดียวพวกเราจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็คือชื่อผมเลยก็คือธีรวุฒิ W E R A dot s นะครับ at dru dot ac dot th ผมมีสองอีเมลนะครับที่จะติดต่อกันนะครับส่วน ไลน์ นะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับหรือ ไอ ดี ไลน์ M O D P R O J E C T ครับ ก็ ชัดเจนนะครับนักศึกษา นะครับ ครับนี่คือ ไลน์ นะครับอันนี้คือ dru dot ac dot th นะครับให้ใช้ ธีราวุฒิ dot s ส่วน Gmail นะครับ นึกอะไรไม่ออกส่งเมลส่งอันนี้นะครับส่วนอันกลางเนี่ยอาจารย์ไม่ค่อยได้เปิด <laughs> นานๆเปิดทีนะครับถ้า กันเหนียวก็ส่งแม่งสองช่องอ่ะก็ไม่ผิดอะไรนะครับเวลาส่งข้อความนะครับแล้วก็ไลน์ที่ใช้เป็นประจำนะครับครบถ้วนโอเคต่อมา เอาละครับมาที่ ระบบ e-learning ของ ดี อาร์ ยู นะครับ ในหัวข้อนะครับในแต่ละสัปดาห์นะครับถ้านักศึกษาอยากรู้ว่าจะเรียนอะไรนะครับในสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับก็คือวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับเราเรียนไปแล้วนะครับและผมก็ได้ให้คลิปไปนะครับผมมักจะทำใน YouTube เสมอนักศึกษาจำไว้นะครับผมมักจะทำไว้ใน YouTube เสมอถ้านักศึกษา อยากจะไวกว่า ใน e-learning นะครับก็ให้เข้าไปดูใน YouTube ใน Channel ของผมนะครับก็คือ ธีรวุฒิแสวงบุญ นะครับก็ฝากกดติดตามและกด Subscribe นะครับกันด้วยนะครับ <laughs> นะครับ ผมมักจะทำ YouTube ในลักษณะไลฟ์นะครับ เนื่องจากว่าไลฟ์เนี่ยมันสดนะครับรู้สึกมันอัดเสียงชัดดีอ่ะ ผมมีความรู้สึกว่าปัญหามันน้อยดีนะครับไม่มีอะไรนะแค่แค่ผมชอบไลฟ์นะครับ หรือไม่บางทีก็เป็นวิดีโอนั่นแหละก็เข้าไปดูในช่องนี้นะครับธีราวุฒิแสวงบุญนะครับที่ช่อง YouTube นี้เลยนะครับนี่คือคลิปล่าสุดครับที่ผมได้ทำเมื่อวันจันทร์นะครับช่วงเช้าเลยเก้าโมงนะครับเพราะว่าตอนนั้นยังหาพวกเราไม่เจอนะครับขออภัยด้วยนะครับนะ ต่อมาครับ กล่าวนำอะไรเรียบร้อยเสร็จนะครับอาจารย์ก็จะมีบอกลำดับนะครับให้ลำดับต่อมาเป็นคณิตศาสตร์ขั้นพื้นฐานนะครับเป็นเรื่องราวของอสมการครับ ก็แปลว่าอะไรครับนักศึกษาติดตามติดตามเนื้อหานะครับในสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับมีทั้งหมดสามคลิปนะครับศึกษาให้เรียบร้อยอสมการโอเคป่ะ ขอให้นักศึกษาทำความเข้าใจคณิตศาสตร์พื้นฐานให้เรียบร้อยนะครับนั่นหมายความว่าอะไร เมื่อใดก็ตามที่อาจารย์เอาเนื้อหามาแปะ ในนี้นะครับนักศึกษาอ่านดีๆดูสัปดาห์เห็นไหมสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะต้องเพิ่มวันหน่อยนักศึกษาจะได้ทราบว่าวันมันวันอะไร เนื้อหาสัปดาห์ที่หนึ่งมีเท่านี้ต่อไปมันจะมีวัดผลด้านใต้นี้นะครับเดี๋ยวนักศึกษาเข้าไปทำวัดผลก็พยายามนะครับเข้ามาดูถ้าผมทำวัดผลเมื่อไหร่วัดผลการเรียนรู้เนี่ย นะครับ ผมจะแจ้งบอกใน ไลน์ นะครับใน ไลน์ ให้นักศึกษาเข้ามานะครับ มาดูแล้วก็รีบทำนะครับส่วน topic อื่นๆเนี่ยผมยังไม่ได้สร้างนะครับ topic สองก็คือสัปดาห์ที่สอง topic สามสัปดาห์ที่สามยาวไปครับการเรียนทั้งหมดเนี่ยมันมีทั้งหมดสิบหกสัปดาห์ โดยสัปดาห์กึ่งกลางของสิบหกสัปดาห์ก็คือสัปดาห์ที่แปดนะครับก็คือ midterm นั่นเองนะ เอาละครับ พอที่จะ เข้าใจบ้างแล้วนะครับโอเค ก็อยากให้นักศึกษานะครับเข้าให้เป็นประจำเลยนะครับ แล้วก็เข้าให้ถูกห้องเลยนะ <laughs> นะครับ ต่อมาครับ ก็มีเนื้อหานะครับผมจะมาลง ใน YouTube นะครับนะส่วนอีกช่องทางนึงนะครับก็คือ ใน Facebook นะครับแต่ผมจะส่งลิงก์มาให้นั่นแหละให้เราศึกษาตามเป็นลำดับไปนะ อ่ะ โอเค แล้ว การเรียนเนี่ยมันจะมันจะมันจะยังไงดี นักศึกษาสามารถเรียนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมใส่เป็นเนื้อหาประจำสัปดาห์ไว้เพียงแค่ว่านักศึกษาจะต้องทำแบบเขาเรียกว่าแบบทดสอบประจำสัปดาห์หรือเปล่าวัดผลการเรียนรู้นะครับประจำสัปดาห์ให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ อ่าเหมือนเพื่อนเรามาหนึ่งคนแล้วเข้าไม่ได้เดี๋ยวผมตอบรับเพื่อนแป๊บหนึ่งนะครับผมเข้าไม่ได้ครับ ครูนะครับ อ่า stop share ก่อน มีใครเข้ามาไหม ผมเข้าไม่ได้ครับ ไม่มีนะ เข้าไม่ได้เองหรือว่ายังไง อืมอ่ะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอ่ะต่อนะครับเอาละครับตอนนี้กลับมาที่หน้าตาผมนะครับ <laughs> นะครับก็ เนื่องจากว่าอย่างนี้นะนักศึกษาเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบาย อะไรอีกนิดนึงนะครับ ในการที่จะสอนตามเวลาเนี่ย นะครับมัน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 ยังไงดีอะ ผมจะทำเนื้อหาไว้นะครับในแต่ละสัปดาห์นะครับนักศึกษาไม่จำเป็นที่ต้องมานั่งบ้าจดตาม ในระหว่างนั้นสดๆผมจะทำใส่ YouTube เอาไว้ เป็นเรื่อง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 ให้นักศึกษาติดตามเป็นหัวข้อหัวข้อหัวข้อตามที่ผมวางไว้ใน e-learning DRU นักศึกษาเข้าใจผมพูดไหมครับ ได้ได้ได้ยินผมไหม
เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
<laughs> โอเคโอเคโอเคไม่ไม่ไม่ได้คาดคั้นหรืออะไรนะครับเพียงแค่เพียงแค่จะบอกว่ารูปแบบวิธีการเรียนนะครับในแต่ละสัปดาห์อีกครั้งนะอีกครั้งนะย้ำย้ำย้ำอีกครั้งนะอ่าเดี๋ยวแชร์แชร์หน้าจออีกครั้งนะ อ่ามาปุ๊บเฮ้ยวันนี้สัปดาห์ใหม่เว้ยอ่าเข้ามาดูซิอาจารย์สอนอะไรวะอ่ากดวิชาคณิตศาสตร์วิศวกรรมปั๊บเข้าไปอ่ามาแล้ว โอเคเฮ้ยอาจารย์มดลงเว้ยคุณก็กดดูอ่าอย่างเช่นอ่า เรื่องนี้ปุ๊บเปิดไป
อ่า สวัสดีครับ ทุกท่านที่มีความสนใจในคณิตศาสตร์ แคลคูลัส หรือคณิตศาสตร์วิศวกรรมทุกท่านนะครับ นี่ก็จะเป็นการยกตัวอย่าง ง่ายๆอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เกี่ยวข้องกับ
เนี่ยครับนี่ก็คือ
พื้นฐาน ผมนำเนื้อหามาจาก
นี่ก็คือเนื้อหาที่ผมนำมาลงไว้นะครับนักศึกษาก็ทำตาม โจทย์ที่ผมแสดงวิธีทำไว้ในนี้นะครับผมทำไว้ค่อนข้างละเอียดนะครับดู
จาก คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์
เห็นไหมครับ ไปดูนะผมขอเปิดข้ามจะได้เร็วๆ
อยู่เรามาใส่แค่นี้ไม่ได้นะครับ เราต้องใส่ทั้งสองด้านครับ ก็เป็นไป
เนี่ยครับ
ลบ x ทั้งสองข้าง
อ่าประมาณแบบนี้ครับนักศึกษาอันนี้ผมแค่
ครับ จะทำอะไร
เกริ่นนำให้ดูนะครับเอาละครับกลับมานะครับสัปดาห์ที่หนึ่งผมใส่ไว้สามคลิปครับนักศึกษา ผมใส่ไว้สามคลิป นักศึกษาศึกษาให้เรียบร้อยนะครับและเตรียมตัวดูอัปเดตนะครับเดี๋ยวมันจะมีเพิ่มมาอีกนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งบอกในกลุ่มไลน์นะครับว่าจะมีการวัดความรู้วัดผลประสิทธิภาพการเรียนรู้ในช่วงท้ายนะครับด้วยนะครับ นักศึกษาสามารถเปิดทบทวนได้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับโดยเนื้อหาจะค่อยๆนำมาใส่ในแต่ละสัปดาห์ นะครับประมาณนี้ทำให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องการเรียนแบบ สดๆตอนนั้น อ่านะครับ โอเคไหมครับ นะครับทีนี้ ทีนี้ต่อมาก็คือ ทีนี้ต่อมาก็คือแล้วผมสงสัยในระหว่างที่กำลังเรียนรู้อยู่ คุณก็แชทถามมาอย่างที่ผมได้บอกคุณก็กำลังนั่งนั่งศึกษาตามในคลิปอยู่แล้วก็ แล้วก็กำลังดูอยู่เฮ้ยงงว่ะ อาจารย์ครับนาทีนี้ของคลิปนี้แคปหน้าจอมาหรือก็เขียนในกระดาษทำมา ผมชอบการตอบปัญหาแบบนั้นมากกว่าครับนะครับมันแปลว่านักศึกษากำลังใส่ใจนะครับผมมีคะแนนพิเศษสำหรับ ผู้ที่ชอบถามบ่อยๆนะครับและเป็นประโยชน์ไม่ใช่ถามแบบ แบบอาจารย์ครับสอนมาอีกครั้งได้ไหม แบบแบบแบบนั้นไม่ใช่นะ อ่าลักษณะแนวแบบกำลังทำโจทย์แล้วเป็นภาพเหตุการณ์กำลังไปต่อไม่ได้อะไรแบบนี้ครับ ผมผมดูออกแล้วกันว่าเขากำลังมีความสนใจนะครับก็จะมีพิเศษนะครับนักศึกษาทุกท่านที่ได้ฟังนะครับ รวมทั้งนักศึกษาท่านอื่นที่เปิดคลิปนี้ในภายหลังนะครับ จะมีคะแนนพิเศษสำหรับผู้ที่ ถามนะครับส่วนผู้ที่ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับอาจารย์เงียบๆเลยนะครับมันก็ให้คะแนนยากนะจริงนะเพราะว่ามันเหมือนกับการเรียนในห้องอ่ะคุณนั่งเงียบๆนะครับ นะก็ พยายามถามด้วยแล้วกันนะครับและถ้าคุณไม่ถามผมจะ เริ่มรู้สึกแล้วว่าคุณกำลังมีปัญหาในการเรียนและคุณเงียบไปนะครับอาจจะต้องมีการ direct message สอบถามนะครับหรือการเช็คนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับเพื่อให้ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะตอนนี้มันเป็นการเรียนแบบออนไลน์นะครับเป็น online learning นะครับก็ต้องก็ต้องใช้วิธีในการเรียนรู้แบบนี้นะครับ กลัวขนาดไหนหรือเปล่าในการเรียนไม่ต้องกลัวนะครับสิ่งที่อาจารย์เตรียมมาทั้งหมดนะครับถ้ามันอยู่ใน e-learning มันออกสอบ ตามที่ผมแนะนำเท่านั้นไม่มีการออกสอบนอกเหนือ ฉะนั้นถ้าคุณอยากเอาตัวรอดในวิชานี้ได้คุณก็ดูคลิปที่ผมเอามาลงทำความเข้าใจในคลิปโจทย์อาจจะแตกต่างจากในคลิปแต่วิธีการอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวลงตัวเลขนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับและก็ ให้นักศึกษาได้ ติดตามและ เรียนรู้นะครับหนังสือเล่มไหนที่อาจารย์จะเอามาใช้เนื่องจากว่าเราไม่ได้เรียนเจอหน้ากันนะครับเราเราเราเจอกัน ในในในคอมฉะนั้นการการนำเนื้อหามาเตรียมมาอะไรหรือศึกษาล่วงหน้าเดี๋ยวอาจารย์จะชี้นำไปให้ว่าใช้เล่มไหนเล่มไหนหรืออาจจะเป็น เนื้อหาสรุปมาเป็นชีตมานะครับเอามาให้นักศึกษาลองทำโจทย์เพิ่มเติมดูนะครับประมาณนี้นะครับก็ น่าจะเข้าใจแล้วนะครับตอนนี้ผมขอทักรายคนหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อ นักศึกษาเพิ่งเข้าใหม่เลยนะครับจะไม่รู้จักกันได้ยังไงนะครับอ่าขอเสียงหวานๆไม่เห็นหน้าก็ได้หรือเห็นหน้าก็ได้เปิดกล้องหน่อยได้ไหมอยากเห็นสักคน ตอนนี้คนนี้เด้งอยู่พรทิพย์ เปิดเสียงได้ไหมครับเปิดเสียงแบบ
ค่ะ
ครับชื่อชื่อพรทิพย์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมอ่าก็แนะนำตัวครับชื่อเล่นอะไรชอบอะไรมาจากที่ไหนครับถ้า อยากจะ พูดอะไรบ้างนะครับแนะนำหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพรทิพย์ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อบีมค่ะ
บีม
ค่ะ
บีมนะครับอ่าบีมน้องบีมนะครับอ่ะครับต่อครับ
มาจากโรงเรียนปทุมคงคาสมุทรปราการค่ะ
ปทุมคงคาสมุทรปราการนะครับ สปนะครับโอเคครับเป็นคนสมุทรปราการเลยในพื้นที่
ใช่ค่ะ
โอเคครับแล้ว มีปัญหาเรื่องเมื่อวานไหมครับเรื่องระบงระเบิดต้องย้ายบ้านไหมครับเมื่อวาน
ไม่ค่ะ
<laughs> โอเคครับก็เป็นห่วงเป็นใยนะครับระวังโควิดนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพให้เรียบร้อยนะครับฉีดวัคซีนแล้วหรือยัง
ยังค่ะ
ยังนะครับที่มหาวิทยาลัยเรามีนะก็ติดตามกันด้วยได้ได้รับข้อมูลบ้างยัง
ได้รับแล้วค่ะ
อ๋ออันนี้น่าจะไม่กล้าฉีดใช่ไหม <laughs> ก็ว่ากันไปครับก็เดี๋ยวของดีๆก็มาเรื่อยๆนะครับก็นั่นกันไปนะครับสวัสดีครับอีกนิดนึงนะครับผมชื่ออาจารย์มดนะครับคุณพวกคุณคุณนะครับที่อยู่ในนี้นะครับทักผมอาจารย์อาจารย์มดหรือว่าอจุดมดได้เลยอมดครับอมดครับเขาชอบเรียกกันอย่างนี้มหาวิทยาลัยนี้นะครับเขาชอบเรียก ย่ออาจารย์ครับว่าอ นะครับอาจารย์ชื่อเก่งเนี่ยเขาเรียกว่าอเก่งอาจารย์อาจารย์ชื่อชื่อแอนอแอนอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้ชื่อมดนะเขาก็เรียกอมดนะครับอย่อมาจากอาจารย์ไม่ใช่อนิววีออสนะเว้ยเอออะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> ต่อมาครับน้องบีมสุดท้ายครับ อยากจะ ได้ได้อะไรจากวิชานี้ครับ <laughs> ยังนึกไม่ออกนะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคอ่ะต่อไปครับ ชื่อวิลาวันใช่ไหมครับอ่าหนูวิลาวันอ่าแนะนำตัวครับแบบน้องบีมก็ได้ครับอ่าแนะนำตัวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อวิรวรรณค่ะชื่อเล่นชื่อวิค่ะ
ชื่อชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเล่นชื่อวิค่ะ
วิป วิป
วิ ค่ะ
วิปนะครับวิปผมมานะอ่ะมาจากที่ไหนครับผม
ไม่ใช่ค่ะชื่อวิตัวเดียวค่ะ
อ๋อวิตัวเดียววิอ
ย่อ มาจากชื่อ
ครับผม
มาจากโรงเรียนอุดมสิทธิศึกษาจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
สาวการนะครับอุดมสิทธิศึกษานะครับ ศึกษาจังหวัดกาญนะครับอ้าวแล้วอย่างนี้มีปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องที่พักอาศัยไหมครับ มีปัญหาเรื่องที่พัก
ก็ต้องไปเช่าหออยู่ที่โน่นค่ะ
อ๋อแล้วมี ญาติมิตรสหายอยู่แถวสมุทรปราการไหม
มีญาติอยู่แถวสมุทรปราการค่ะ
โอเคโอเคโอเคครับไม่ใช่เป็นแบบมาเองมาแบบเขาเรียกว่าเผชิญเผชิญโลกภายนอกครั้งแรกนะครับอะไรอย่างนี้อ่าแล้วแล้วพอดีมันเป็นแบบช่วงเวลาที่แบบมัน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 ไม่เหมือนแบบที่เคยเป็นอ่ะมันไม่ได้มีแบบกิจกรรมกิจกรรมเพิ่งเข้าเรียนใหม่ๆเหมือนสมัยก่อนนะครับก็ ก็ตอนนี้มันก็เป็น work from home นะครับแล้วก็เรียนออนไลน์นักศึกษาก็ถ้ากังวลอะไรมากอยู่บ้านก่อนก็ได้นะถ้ากลัวเรื่องเรื่องโควิดอะไรอะนะอ่าอ่าอ่าเพราะว่าตอนนี้มันก็คงจะ เขาได้แจ้งบอกไหมครับว่าเป็นการเรียนออนไลน์พักหนึ่งเลย เขาได้บอกป่ะทราบป่ะ
ทราบค่ะตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านค่ะอยู่บึงกาฬนะคะไม่
โอเค พออยู่ที่บ้าน โอเคได้ครับเดี๋ยววันไหนผมเที่ยวกาญผมจะโทรหานะครับ
ได้อยู่สมุทรปราการ
<laughs> เป็นไกด์ให้หน่อย <laughs> นะครับ ผมมีเพื่อนอยู่อำเภอบ่อพลอยเนี่ยว่าจะไปแต่ว่าช่วงนี้มันโควิดนะก็เลยยังไม่ไปนะครับ อ่าโอเคครับผมขอบคุณมากครับสุดท้ายครับรัชชานนท์ครับรัชชานนท์แนะนำตัวครับรัชชานนท์
ค่ะขอบคุณค่ะ
อะไรนะ
ครับผม
ครับ
อ่าผมนายรัชนนท์สังดีนะครับชื่อเล่นชื่อปั๊มมี่ครับแต่ว่าเรียกให้เรียกว่าปาล์มนะฮะ
ปามี่นะครับอ่าผมชอบเรียกชื่อเต็ม
ครับ ครับผม
มาจากที่ไหนครับ
ผม ครับมาจากพระโขนงครับ
มาจากพระโขนงอ้าวใกล้ๆบ้านผมเลยเว้ยพระโขนงพิทยาลัยป่ะ
นี่เหรอ ใช่ครับใช่
งั้นก็โรงเรียนพี่เราเปล่าวะพี่เราคนหนึ่งเปล่าวะที่เข้ามาก่อน
ใช่ครับ วิเชียรสารคดีฮะ
พี่ พี่อะไรวะใช่ป่ะพระโขนง
ชื่อป่าชื่อป่าใช่ครับใช่
เออเออเออ เออเอออ่ะต่อต่อต่ออ่ะอย่างนี้ก็ ไม่น่ามีปัญหาเพราะว่ารู้จักรุ่นพี่ใช่ไหมครับอ่า
อ่าใช่ครับใช่
โอเคโอเคก็ อาจารย์ก็จะขอ แนะนำตัวอีกนิดนึงนะครับผมชื่อ อาจารย์มดนะครับ ผมชื่อธีรวุฒิแสวงบุญนะครับไอ้ว่าที่ร้อยตรีนำหน้าก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะอาจารย์เรียนรอดอปีห้านะครับก็เลยได้ว่าที่ร้อยตรีนะครับเหมือนเพื่อนเราในนี้ก็มีคนหนึ่งถามเหมือนกันว่า เรียนรอดออะไรสมัครยังไงอะไรนะครับก็ให้ให้ให้รายละเอียดไปแล้วนะครับก็ขอให้สำเร็จตามสมหวังแล้วกันนะครับอาจารย์จบ จบป.ตรีและป.โทที่ลาดกระบังนะครับแล้วก็ มา ทำงานที่นี่นะครับหลังจากเป็นวิศวกรอยู่หลายๆที่นะครับอาจารย์ทำงานอยู่ร่วม หลายปีเหมือนกันเคยทำงานทั้งเบียร์สิงห์นะครับปทุมธานีบริวเวอรี่ นะครับผลิตลีโอลีโอ ผลิตเบียร์ต่างๆนะน้ำดื่มอะไรต่างๆนะครับน้ำโซดา เป็นเกี่ยวกับอัตโนมัตินะครับแล้วก็เปลี่ยน field มาทำ field น้ำมัน field ปิโตรเคมี field น้ำมัน เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้ในโรงกลั่นน้ำมันอุปกรณ์ที่ใช้ในแท่นเจาะน้ำมันนะครับแล้วก็ เคยทำทั้ง รถไฟฟ้าด้วยนะครับก็คือ Airport Link ก็เคยผ่านมานะครับประสบการณ์หลายหลายหลายด้านมากนะครับแต่ก็ มายาวๆนะครับกับมหาวิทยาลัยนี้นะครับอันนี้ก็คือที่แรกที่เป็นอาจารย์นะครับ ก็ก่อนที่จะเป็นอาจารย์ก็เคยเป็นติวเตอร์คณิตศาสตร์มาก่อนสอนมัธยมปลาย เป็นร่วมหนึ่งปีนะครับหลังจากออกจากงานที่สุดท้ายนะครับและขณะนั้นอาจารย์ก็เรียนโทอยู่นะครับแล้วก็ ก็ค้นพบว่าคณิตศาสตร์นี่มันมันก็มีเด็กที่ไม่เข้าใจนะครับ และเราทำยังไงให้เด็กคนนั้นเขาเข้าใจนะครับมันก็รู้สึกดี จนมาถึงปัจจุบันนะครับอาจารย์ทำให้เด็กหลายๆคน ที่เป็นรุ่นพี่เราไม่ว่าเขาจะอายุแค่ไหนก็ตามไม่ว่าเขาจะอ่อนแค่ไหนก็ตามสำเร็จในคณิตศาสตร์นะครับส่วนไอ้เรื่องอื่นๆผมไม่รู้นะแต่คณิตศาสตร์เขาประสบความสำเร็จผมก็เลยมีความมั่นใจพอสมควรในการที่จะทำให้เด็กคนนั้นๆนะครับพัฒนาตนเองและเก่งคณิตศาสตร์ได้ถ้าใครติดตามผมใน Facebook หรือว่า YouTube Channel นะครับจะเห็นผมพูดย้ำนะครับว่าการเรียนคณิตศาสตร์มันไม่ได้ยากและก็ มันสำคัญที่การเรียนรู้ด้วยตัวเองที่สุดนะครับ ทั้งสามคนที่อยู่ใน แชทตอนนี้นะครับที่กำลังออนไลน์ฟังผมอยู่รวมทั้งเพื่อนคนอื่นๆซึ่งเดี๋ยวจะได้ดูคลิปที่ผมแชร์ต่อไป จำไว้นะครับนักศึกษาสุดท้ายแล้วมันคือการเรียนรู้ด้วยตัวเองถ้านักศึกษากล้าเรียนรู้คณิตศาสตร์ด้วยตัวเองและเข้าใจถามเองตอบเองด้วยตัวเองนักศึกษาจะไปได้เรื่อยๆครับจนปริญญาเอกเลย ไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องยากและมันเป็นไปได้ผมจะทำให้พวกคุณ สำเร็จในสิ่งแบบนั้นให้ได้ผมมีหน้าที่สอนคณิตศาสตร์ให้พวกคุณครับและเขาให้ผมสอน นะครับซึ่งมันก็เป็นโอกาสอันดีที่จะได้เรียนกันนะครับแม้มันจะเป็นการเรียนแบบ แบบนี้แต่ผมก็คิดว่ามันก็น่าจะไปได้ดีนะครับก็ใช้วิธีในการดูใน YouTube และแนะนำกันไปนะครับสงสัยอะไรแชทมาถามถ่ายรูปมาให้ดูโอเคและ